จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลจ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์เนาะจ้ะ ของคืนวันที่ยี่สิบสามนะจ๊ะก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะคืนวันจันทร์เนาะเฮาก็ให้แนวทางทั้งสองดาวเนาะจ้ะทั้งดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางนะจ๊ะของหวยหุ้นดาวโจนส์คืนวันที่ยี่สิบสามนะจ๊ะเฮาก็มาเบิ่งผลดาวโจนส์ที่เฮาให้ไปก่อนเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบสองเนาะก็คือคืนวันอาทิตย์นะจ๊ะก็เป็นดาวโจนส์ วี ไอ พี เนาะจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะว่า ผลที่ออกมาเฮาเข้าตัวใดเนาะ จ้ะผลที่ออกมานะจ๊ะ เฮาก็ให้ฟันแปด วิ่งรูดห้ากับแปดจ้ะ บนออกหกสี่สี่จ้ะ ล่างออกห้าสองเนาะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเป็นตัววิ่งรูดเนาะจ้ะวิ่งรูดห้าก็ออกห้าสอง แล้วก็มาตรงกับ ตัวรองเจาะเฮาเนาะจ้ะก็ให้ห้าสองตรงๆเนาะจ้ะก็แตกล่างไปเนาะจ้ะสำหรับ หวยหุ้นดาวโจนส์ วี ไอ พี นะจ๊ะคืนวันที่ยี่สิบสองเนาะ ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจะพากันได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะจ๊ะก็ดีใจนะนะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาติดตามเนาะแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางกันจ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งผลของดาวโจนส์ไปแล้วเนาะจ้ะคืนวันที่ยี่สิบสองเฮาก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะว่าแนวทางดาวโจนส์ของวันที่ยี่สิบสามนี่ มีแนวทางให้ ตัวเลขตัวใดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปรับชมกันเลยจ้า จ้ะเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทาง หวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ยี่สิบสามสิงหานะจ๊ะเฮากลับมาเบิ่งดาวแรกก่อนนะจ๊ะก็คือดาวโจนส์ วี ไอ พี นะจ๊ะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี นะจ๊ะเฮาให้ไปเนาะเฮากลับมาเบิ่งตัวเด่นกันก่อนจ้ะเฮาก็ให้เด่นหก กับเด่นเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะเฮามาเบิ่งฟันก่อนจ้ะ เฮาก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดเฮาก็ให้หกกับเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะจ้ะเฮามาก็มาเบิ่งโตเน้นก่อน โตเน้นเฮาก็ให้ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ แล้วก็ หกสองจ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะเนาะ ตัวรองก็ให้ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ หกสาม แล้วก็ หกสี่จ้ะ เราก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะเราก็ให้แนวทางเนาะจ้ะเล่นไปกลับนำเนาะจ้ะสำหรับตัวนี้เนาะ แต่ว่าแต่ละมื้อเลยจ้ะสำหรับหวยหุ้นเนาะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะออกยากแน่เด้อจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ เราก็จะให้เป็นแนวทางก็คือฟันวิ่งรูดจ้ะ ตัวนี้สิเล่นง่ายเข้าง่ายกว่าก็ลองเอาไปเป็นแนวทางลองเบิ่งเนาะจ้ะเพื่อเฮามักเฮาชอบเนาะสำหรับแนวทาง ดาวโจนส์ วี ไอ พี จ้ะ เฮาก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของดาวโจนส์ปกติเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้ตัวใดเนาะจ้ะเฮากลับไป เบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะจ้ะเนาะของ ดาวโจนส์ วี ไอ พี จ้ะคืนวันที่เออขออภัยค่ะดาวโจนส์ปกติจ้ะคืนวันที่ยี่สิบสาม สิงหาเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้เด่นหนึ่ง กับเด่นสี่จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันสี่จ้ะ วิ่งรูดก็ให้ หนึ่งกับสี่ จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองกันเลยเนาะจ้ะว่ามีตัวใดจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นเฮาก็ให้ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งสี่จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะ ตัวรองก็ให้ สี่สอง สี่สาม หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งหกจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางจ้ะตัวเน้นตัวเจาะสองตัวนะจ้ะเฮาก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะเฮาก็จะบอกไว้เสมอเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่เด้อจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เฮาก็จะให้แนวทางก็คือเป็น เล่นแบบฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะตัวนี้สิเล่นง่ายเข้าง่ายกว่าเนาะจ้ะก็เข้าเกือบทุกมื้อเด้อจ้ะสำหรับฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นไดแน่นอผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาไปแล้วเนาะจ้ะถึงสองดาวเนาะถึงดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติ เห็นโตเด่นโตเน้นกันแล้ว มักชอบตัวใดกันบ่น้อจ้ะก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้ เนาะจ้ะเนาะเอาไปเสริมตัวที่เฮามักเฮาชอบว่าเฮาจะเล่นหนักเล่นเบาตัวใด จะท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลจ้ะก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนเด้อจ้าก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่เนาะในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า